สวัสดีครับนะฮะวันนี้เนี่ยพี่ชายใจดีอย่างท่านเอกราชนะฮะสื่อดังของภาคใต้นะฮะอาโลมี่นะครับ มาร่วมกินกาแฟถกแถลงเรื่องการท่องเที่ยวกันนะครับสวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มา
ท่านประธานสภาครับ
อ๋อ
วันนี้ผมมาที่กระบี่ก็เลยมาถือโอกาสเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ มาแสดงความยินดีกับโกจงพี่ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสเป็นทำหน้าที่เป็นประธานสภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อันดับแรกผมก็ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งที่มีความท้าทายในภาวะการท่องเที่ยววิกฤตขณะนี้นะครับสองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนสื่อ บอกกับโกจงว่ายินดีที่จะช่วยงานทุกอย่างที่โกจงบอกว่าพี่ทำให้หน่อยยินดีครับ
ครับก็นี่คือพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ว่าใครทุกคนนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยนะครับคนละไม้คนละมือครับทุกสาขาอาชีพไม่ว่าสื่อไม่ว่าคนขับรถคนเป็นไกด์นะเจ้าของโรงแรมเรามาร่วม มือกันนะครับ แก้ปัญหาวิกฤตนี้ด้วยกันครับ เสร็จแล้ว
โอเค
อ๋อ พี่สาวยัง